ก็บตัวแหมอยู่เก็บตัวไงไม่ได้ไปไปไหน
ครับสวัสดีครับนี่ ครับผมสวัสดีนะครับเด้อนี่นะครับบ่าวภูสิงห์ครับนี่บ่าวภูสิงห์นะอันนี้พี่น้องพี่น้องนะพี่น้องที่ทำงานด้วยกันอ่า
ไข่ไข่เจียวกันแล้วแล้วพี่น้อง
อยู่เก็บตัว
บรรยากาศตรงนี้นะครับ เราไม่ได้ไปไหนนะครับมีเชฟแดงนะครับ
เก็บตัวเก็บตัวอยู่บ้าน
เชฟแดงอ่ะสวัสดีหน่อยเชฟแดงสวัสดีหน่อยสวัสดีครับอ่าเชฟอานสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ครับเชฟอานน้องชายนะครับอ่า เชฟเอ
อ่าสวัสดีครับเดี๋ยวครับผมครับผม
สวัสดีครับเออันนี้เชฟเอ
ทองคำไม่ทองค
ทองเชฟทองเชฟทองเชฟทองพี่ทองพี่ทองพี่พี่ทองของเรานะครับ อันนี้เชฟบอสสวัสดีด้วยสวัสดีด้วยอ่าเชฟบอสนี่นะครับบรรยากาศนะครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถึงจะโควิด แต่ว่าอาหารการกินเราไม่ได้โควิดนะครับ เพียบพร้อมนะครับ
เก็บกักตัวอยู่บ้าน
นี่แหละครับชีวิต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 บ้านเฮานะครับ ชีวิตบ้านบ้านบ้านนะครับ ชีวิตบ้านเรางานงานงานบริเหตุนะครับเด้อเขาบอกอีสานบอกไทยบอกชัดนะครับนะ
กักตัวอยู่บ้านกักตัวอยู่บ้าน กักตัวอยู่บ้านนะ
อ่ากักตัวอยู่บ้านนะครับเด้อนี่แหละครับ ผมดูกับเขาครับกะโอ้เบิ่งไกลๆเนาะครับเนาะ
แกงหนอแกงหนอ
เบิ่งไกลๆครับ ผมอันนี้ไข่เจียวครับ ผม อันนี้อันนี้แกงหน่อครับ ผม อันนี้อะไรครับไอ
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บซี่โครงครับ
อ่าต้มแซ่บต้มแซ่บซี่โครงนะครับเด้อครับ
ซี่โครงซี่โครงอ่อนครับ
ครับผมบูกินเป็นตาแซ่บด้วยครับ
อันนี้ไข่ไข่ยังไม่ได้ต้มครับ
เออกินเป็นตาแซ่บนะครับดูดูนะครับเสบียงเสบียงนะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศที่เราอยู่กันแบบพี่น้องพี่น้อง
เก็บตัวเก็บตัว
เอ่อเก็บตัวนะครับตอนนี้เก็บตัวช่วยช่วยช่วยชาติ
ช่วยชาติช่วยชาติ
หลายๆอย่างนะครับอ้าวอ้าวมาแล้วครับมาสวัสดีหน่อยสวัสดีหน่อยเชฟยังก็ซื้อยังก็ไป
สวัสดีครับ
พันครับพันพันพัน
อ่าเชฟพันเชฟพันน้องชายน้องชายล่าไผ่ไผ่นะครับไผ่พงศธรมาเก็บตัวอยู่ที่ชิบูย่า กินไอ้กินอยู่ที่กินซ่านะครับโตเกียวนะครับ อันนี้ไผ่พงศธรนะครับไผ่พงศธรดูดีๆนะครับ ดูดีๆนะครับ นี่นะครับไผ่พงศธรอ่าอย่าลืมนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมาช่องบ่าวภูสิงห์หากินไกลบ้านนะครับเด้ออย่าลืมนะครับ กดเข้าไปกระทืบเข้าไปครับผม
โอ้เท่เว้ย เท่เว้ยเท่เว้ย
บ่าวภูสิงห์นะครับบ่าวภูสิงห์หากินไกลบ้านนะครับนี่แหละครับนี่แหละครับ
โอ้เท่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  ชื่อนี้เท่ครับ
เออผมมีหยังเห็นแล้วครับ ตอนนี้คือว่า นอกจากพ่อแม่พี่น้องเฮาที่ซอยเด้อครับจังสีมีเงินซื้อไข่เจียว สู้กันกินนี่ครับนี่เชฟตกงานนะครับนี่เห็นบ่ครับนี่โอ
แม่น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 เชฟตกงานแม่นแน่นอน
้ยนี่แหละอาจารย์ยีนี่ใส่เขาบ้ามบ้ามอยู่ครับนี่เอาขอบคุณหลายๆนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
เครื่องบินกับเครื่องบิน
ครับผมขอบคุณครับอย่าลืมติดตามนะครับ กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวภูสิงห์หากินไกลบ้านนะครับผมครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ